กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอนเด้อ ป้าเตรียมออกล่าอาหารไข่หมูแดงพี่น้อง อันห้าแงนห้าเอียงเบาควัน ล่าอาหารสันสูงมื้อนี้ มีแต่ผูกกระตายใหญ่ๆ ออกล่าอาหารสั่นสูงพี่น้องต้อนรับลมหนาวอุ้ยหนาวก็หนาวอะไรอะรอ ทำแม่จนโคตรก็จอดอยู่
หนาวแห้งเสือท้องโตบักคักเสือไม่ บักมันหนา ยังหนาว
อุ้ยไข่หมูแดงอันห้างหมูแดงห่างแถวนี้ เมื่อสิเก็บเมื่ออีลอยดิน อุ้ย มีแต่ผู้ไปตาสิอุ่นนะเฮ้ย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ใส่ชุดมางามๆมันแง่ไข่มดแดง ที่ชมพู่จะไปทกตีนขึ้นมาหาเสือ
บอกคักแต่ส่งนะเฮ้ย
ส่งได้ส่งได้เฮ้ยส่งชกกระปกเขาเอิ้นว่าเนี่ยได้ถึงชกกระปกบ่ชกกระปกได้ได้
เออ
ปัดถืออีหยังขาวๆแล้วมันขาวลงหัวล่า ถ้าจะถือด้ามเขาที่ด้ามๆมาถือมันเป็นยัง
เมื่อน่ะพี่น้องเอ้ยป้าสร้างบอกแม่หนูหน้าว่าอย่ามากินข้าวใกล้เตียงนะลงจากรถเป็นหยังเพิ่นว่าส่งตัวส่งกับผม
ไปผูกมันเนาะอัน
เฮ้ย
รถตามที่นี่จะจางไปเหือออกนี่กับผู้
ปลูก ให้ปลูกมัน
ดำไปหมดอยู่อะไรได้ไหม
มันบ่ได้ดำได้เธอมันขาวออกละ
เออขาวไปหมดขาวออกละ
โผดโพ่บ่เฮ้ย
ว่าโอ้ ยถูกแนวนี้กับ สื่อตัวเดียวนี่แหละว่าแนวนี้
บ่เพิ่นนั้น เพิ่นคิดว่าส่งว่อมแท้จริงมันเป็นส่งกันลม
ลมมันติด
ใส่ส่งกันลมหน่อยใครรักลมผ่านกับบอันบ่เพื่อนมันกันเด้
กัน กันลม
ไปแหย่หัวสมวย ภาษาจะไปแหย่หัวสมวย สมวยกัน นี่ลูกเขาป่า ออกล่าอาหารสันสูง
นี่คือมือไปลูกเลย
นี่คุณมือ ลอยอ่ะสะซะ
ไปดูไปได้เห็นยาม แบบ แบบไปทางแรกก็เลยหยามมาเลยอยากไปอีก
ยายกับพัดแต่ได้ลานจนลืมอันฉีดเบ็ด บ่ทันได้ไปจักเถื่อ
หมากยังบ่หมากมัน
บ่ได้แม่นหมังมันเลย
กลับสบายดีพ่อแม่พี่น้องอากาศหนาวหนาวพี่น้อง ปู่ท่อแม่ พวกเขาไปส่องบางห้างหมด คุณอากา มองแมงมองแมงมาสาวมัวกับบอกว่ายังพันออกมาแต่ดอนกับสาวสาง เฮาสิไปก่อนพี่น้องเลาะไปทันดอนทางหนาพี่น้องเฮากะ ห้าห้างไอ้ท่าแม่โอ้ยพี่น้องเอ้ยเมื่อนี้ โพดพ่อว่าหนาวอลีอรออะไร โอ้ย เสียงปอกปอกก็เราทำแม่แย่ <laughs> ผู้แหละ ถ้าพอกันผู้แหละพี่น้องร้อนหนาผู้แหละให้ทำแม่แย่ให้เบิ่งเนาะ ก็ถ้าแม่จับกล้องเป็นก็ไม่น้องเดือนสิแย่อันนี้ ถ้าแม่เพิ่นจับกล้องบ่เป็นพี่น้องเอ้ย ว่าขักอะไรเฮ้ย
อิหยังเฮ้ย
เขาหามาต่อใส่
เออกกมังนาว
นี่ต้นมะนาวนี่ ต่อต้นมะนาวใส่ต้นอันมะสัง
อืม
ไปได้ให้พร้อมถังเมื่อเมื่อนี้
พร้อมเลย
พร้อมถังเมื่อนี้
พร้อมทางยังบ่ทันได้เห็นอันแนวสิทางหั่งสิทางพี่น้องเอ้ย
โอ้ย เหยียบน้ำซะเด้อ สามสี่ถังเมื่อนี้
<laughs> ทางและซองห้างหักบ่มีห้างตื่น
เออ
มีแต่แม่พี่น้องเอ้ยสู้
<laughs> ซองมันได้กระตาว่ามีจะไข่ซองหังว่าสัน
มีแต่แม่
สามสี่ถังเมื่อนี้ ตอนนี้นางสาวเงินกำลังถังพี่น้อง
ทางทางไข่ลิพี่น้อง อยากเอาไปผูกกระยานมีค่าน้ำ
โอ้ยมาท่านมีหางหมดมาท่านมีอันไข่หมดจะไข่ก็ยังหยาดน้ำ
บ่ กระตาผู้ขาสิบ่ของจะบ่
โอ้ยของกระดึงซากแล้วแหละ น้ำอันนี้
แย่ก็บ่ได้
ได้
อู้
ฮะโอ้ย
ไข่ดิพี่น้องเอ้ย
ไข่แตกจากเลย <laughs> นางสาวเงินถังไข่แตกจากเลย
แต่จากนี่แต่ไข่รีบๆโอ้ย
เป็นไงเฮ้ย
ถอกที่
ขอทีม
ยังไม่แต่อัน แม่มันเนาะ
โปวดโพ
ไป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 
แม่เข้าป่าไปเลยเราเข้าไปก่อนพี่น้องเลย เจอแล้วพี่น้องสิ่งที่ตามหา รังมดแดง ห้องทาแม่มาบัดนี้มาถังบัดนี้ ถังไข่มดแดง หรือว่าแหย่ไข่มดแดง ได้น่ะห้างรถใหญ่
นั่นคือใหญ่ที่นี่แย่ไม่ผัดหาย
เออเขาแหย่ก่อน อวดให้ไหนแม่
อ้วนได้เนี่ย
มีแต่ไข่ตึงๆให้ไหนแม่ โอ้ย
เนี่ยเขาแย่
เขาแย่เลยเนาะ เรือมันหนาวบ่อยากตกบ่จัก โอ้บ่มีพี่น้องเลย
บ่มี
ห้างใหญ่ซื่อๆ พี่น้องเอ้ยครับบ่คิดว่าสิมีอาไม้ทางเบิ่งผู้
เบิ่งวันนี้เอามือเคาะใส่
มือเคาะบ่ อันนั้นแหละปิดอันงามลงแล้วแม่
เบิ่งเห็นไหม
งานน้อยๆสองงานนี่ โอ้ยจับตดมันดึงปุดโลด ใส่ทั้งห้างแล้วบ่
หมดแล้วเหรอ
อืมห้างเดียวพี่น้อง อืมขาดอะไรนะแม่
อืม
ห้างน้อยแต่แน่นโห มีแต่ไข่ตึงเลยพี่น้องเลยผู้โอ้ย
เป็นอีก
มีแต่ไข่ตึง
เอาดู
ๆโอ้มี จะมันอึดเนาะ เราไปคนละทิศละทางพี่น้องเอ้ย ผู้หนึ่งไปทางหนึ่งผู้หนึ่งไปทางหนึ่ง ฝนก็ตกอีกเลยหยิบหยิบ
เดินสิบ่ได้เดินไปกิน
คนแย่ลายนะแม่
เขาแหกค่าย
เขาแย่คายกระลักกระดอมันลด สิแย่สิกินกับบ่มีบัดนี้ ที่จริงห้างหมดมันก็มีอยู่เขาแย่แล้วมันห่างนะแม่ พี่น้องมาเพาะมาใหม่ป่าพี่น้อง อืม เคยกินบ่พี่น้องว่ามันคือหมากหยัง อ้าโธ่ แม่น้องเดือนจะกินให้เบิ่งพี่น้อง อืม มันคือเป็นตอบตอบแซงว่ะ อืมแซ่บพี่น้องหวาน อืม อืม แซ่บพี่น้อง คล้ายๆหมากองุ่น แต่มันจะสมน้อยหนึ่ง สมสมมันหวาน ค่อนข้างมาก มันกินสมอนพี่น้องเลย อืม อุ้ย สมๆหวานๆ มันหวานสุกเต็มที่พี่น้อง มันสุกเต็มที่หน่อยมันสีดำปึดเลย มันจะหวาน มันอยากสมแห้งอยู่ บ้านเราเอิ้นหมาขี้สมอ ใบมันไปแกงใส่แบบ เฮ็ดใส่หวายพี่น้องแซ่บ ให้แม่ออกไปเลย ฝนก็ตกเงียบๆพี่น้อง หนาวแห้ง ชีได้ไข่มดแดงกินอยู่บ่เมื่อนี้ อืดอืดพี่น้องเอ้ยอืดโพดอืดโพ แต่มวยก็บอกควรเราจักไปทางใดบ่เห็นเลย เลยเมื่อเราบ่จัก หาหั่งมดแดงให้เท่าแม่ กินแต่แก้วดำพี่น้องเอ้ย มากเอาไหม โอ้ยแม่หนูนาเห็ดแล้ววันนี้พี่น้อง แง่บ่ได้ว่าสันสิฮักเอารถว่าสัน ว่ามันค่างาบักเบนเฮ้ยโอ้มีต้นบักเบนเนาะอยู่นั่นนี่ ฉากแล้วนะมันก็แตกแล้วใบมันนะเฮ้ย
ไม่เห็ดไม่ได้แบบเอาอยู่กับบ่ได้ เป็นแง่แง่บ่ได้
ไม่เฮ้ยโปกลงเสนาเจะคล้าของได้ โอ้ยแม่หนูนาเห็ดแล้วบัดนี้
นี่
น่ะนาน <laughs> ฮักอะไรล่ะแล้วบ่เฮ้ย ว้าโธ่ เมนูหน้าแย่แบบใหม่ว้าย
นี่ โอ้ย ไปสิเอา
ตึงหรือรีบ จักตึงหรือรีบบ่ทันเฮ็ดฮอนอันอันน่ะกุมฮักบ่มีหยัง <laughs> เฮ้ย มันคือบ่มีหยัง มีอยู่
นี่อยู่ ไข่ตึงไข่อันนี้ไข่ลิกับอันน่ะหกบัวลาย มันอันนี้
ฮักกันแล้วห้างเดียวนี่ไข่ตึงนะ
บ
เออโห มีอยู่เด้อ
นี่อยู่อะไรเนาะคนแหน่เนาะ
เจ๋วเจ๋วพี่น้องตอนนี้ก็สิกลับเลยพี่น้อง สรุป ทิกด้วยไหม
ว้ายสิบ่ทิกได้เฮ้ย
บ่มันยอกลงเห็นหาหน่อยๆลายสำใด เป็นได้พี่น้อง
พี่หลุดแค่นี้
ได้อยู่ประมาณถ้วยหนึ่งพี่น้องเบิ่งไว้เอามือเอาก่อน
เงี้ยเงี้ยเงี้ยเต็งออก
โธ่ของแม่แดงใจวายอยู่ มาเบิ่งทางนี้พี่น้อง ของคนลงทีบอันนี้เฮ้ยเป็นจังไดคือลงทีบลงแดน
จักพลับแสบฉับไปจะได้จะว่าไปลงยังว่าหาทางออกทางเขาก็จักว่าสิออกทางใด
แม่เป้งก็มีนะเฮ้ย ลงทีบจะไปได้แม่เป้งก็โพส
สบายดีพี่น้องปลาสร้างนี่ครั้งแรกในชีวิตของปลาสร้างมีแต่แม่พี่น้องบ่เคยแหย่จักเทื่อ
คือรีบลายแต่ผู้นี้
บ่ค่อย
สงสัยเพิ่นมีธุระเพิ่นผู้นี้
มีธุระรีบ
ของเพิ่นนี่มีธุระเด้อไข่หมดแดงเพิ่นนี่
มันมีธุระ
รีบ มีธุระ อันเมนูหน้าเพิ่นลงที่พี่น้องลงก็เหมือนว่าลงไกลหมู่ดอกลงอยู่น้ำหมู่เพิ่นบ่จักกลับบ่จักทางเมื่อทางมาลงลงอยู่
ลง
โพดโพดนะเฮ้ย
เลยบ่ได้ ลงเลยบ่ได้อัน
เริ่มบ่ได้ <laughs> ขนาดบ่ได้แล้วที่ร้ายกว่าหมู่
จักบ่จัก
จ้างกูได้ไข่หมูแดงแบบมีแต่แต่ข้าว
ว้า พี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ลาเลยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง เอ้ยก็ว่ากราบสบายดี